สวัสดีครับผมวันนี้นะครับโจโจ้นะครับจะพาไปเที่ยวสนามพีระเซอร์กิตพัทยานะครับ วันนี้นะครับเราจะไปทดสอบการขับขี่รถในสนามเซอร์กิตนะครับเป็นบิ๊กไบค์นะครับของโจโจ้นะครับ CB 650F นะครับแล้วก็มีบิ๊กไบค์อีกหลายคันนะครับเป็นซูเปอร์ไบค์เป็น1000ซีซีนะครับเป็นดูคาตี้มีทุกรุ่นเลยครับที่ไปนะครับ แนะนำนะครับว่าอยากให้เพื่อนๆเนี่ยถ้าจะมานะครับ อยากให้มี CC เนี่ย300 400 CC ขึ้นไปนะครับ เพราะว่าใช้ความเร็วสูงนะครับ ค่อนข้างอันตรายนะครับ หมวกกันน็อกสำคัญนะครับ ถ้ามีเสื้อการ์ดติดมาด้วยนะครับ ถ้าไม่มีชุดนัดแข่งไม่เป็นไรเนาะเพราะว่าเราก็มาขับเล่นเอาลายนะครับทำเต็มที่เท่าที่เราทำไหวนะครับ เน้นความปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ศึกษาเส้นทางให้ดีนะครับ ไม่อย่างนั้นจะหลงเหมือนโจโจ้นะครับ ไปเข้าป่าแล้วก็ออกไม่ได้นะครับ เกือบกลับไม่ได้นะ เพราะว่ามันทางเล็กแล้วกลับรถไม่ได้ไปดูกันเลย
Honda CB650.
เสร็จแล้วนะครับฝนตกพอดีนะครับผม เดี๋ยวเราไปจอดกันนะครับฝนตกแล้ว สวัสดีครับผมตอนนี้ฝนตกหนักมากมาย ยางระเบิดนะครับ ฝนตกหนักมากเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ ดูลายนะครับ จบลงแล้วนะครับกับการทดสอบ วิ่งในสนามพีระเซอร์กิตนะครับผม พอดีฝนตกหนักนะครับ แล้วก็ดูแล้วสนามมันก็คง อีกนานกว่าจะแห้งแล้วเริ่มเย็นด้วยนะครับ ก็เลยตัดสินใจกลับกันนะครับผม ขากลับเนี่ยมีวิวสวยๆมาฝากด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นสยามคันทรีคลับนะครับ หรือว่าสยามกลการนะครับ เป็นสวนรถไฟนะครับแล้วก็ มีมุมให้ถ่ายรูปนะบรรยากาศร่มเย็นสวยมากๆเลยนะครับ เหมาะสำหรับการพักผ่อนนะครับ ตรงนี้ สวยอะ่ะ จริงๆการขับมอเตอร์ไซค์เนี่ยมันดีนะ มันดีตรงที่ว่าเราได้สัมผัสธรรมชาติอย่างใกล้ชิดนะครับ เนี่ยพอมาขับถนนธรรมดาเราก็จะขับรถไม่เร็วนะครับ ขับเรื่อยๆนะครับ เวลาออกทริปเนี่ยเราก็จะไม่แช่ขวาไม่ขวางเลนนะครับ เราก็จะขับเรียงกันไป1แถว2แถวอะไรเงี้ยครับ ก็คือให้เพื่อนเราเพื่อนๆที่ร่วมใช้ถนนเรานะครับ ใช้ด้วยกันครับอย่างมีความสุขเนาะ ไอ้คำว่าเด็กแว้นหรือคำว่าอะไรเงี้ยมันเป็นคำที่เราสมมุติและตั้งขึ้นมาเองมากๆกว่านะครับ การที่เราว่าเด็กนะครับ ที่ขับมอเตอร์ไซค์ถูกๆว่าเด็กแว้น หรือว่า เป็นแว้นอัปเกรดมาเป็นบิ๊กไบค์ก็เป็นเด็กแว้นอะไรเงี้ยใช่ไหมครับ ผมว่ามันไม่ได้อยู่ที่รถครับ มันอยู่ที่คนนะครับ มันอยู่ที่คนมากกว่านะครับ บางคนซีซีน้อยรถเล็กเขาก็ ขับออกทริปกันสนุกสนานนะครับ มันอยู่ที่คนนะครับ อยู่ที่กลุ่มด้วยนะครับ ว่าเราสนุกสนานแค่ไหนนะครับ อย่าลืมนะครับ การท่องเที่ยวนะครับ การเดินทาง เรามีน้ำใจกับเพื่อนร่วมทางนะครับ มีน้ำใจกับเพื่อนที่ไปกับเรานะครับ ผู้ใช้รถใช้ถนนทุกท่านนะครับ มีน้ำใจให้กันนะครับ ไม่ว่าจะขับรถรุ่นอะไร รถเก่ารถใหม่ CC เท่าไหร่นะครับเราก็เป็นเพื่อนร่วมโลกกันนะครับ บ๊ายบาย ยังไงนะครับ ถ้าดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้โจโจ้ในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บขอบคุณครับ